อยู่ไม่เว้น เกิดมา มีเวร วันไหว แม่เขา ไม่รัก คอยขับไล่ คิดแล้ว ก็ให้ เป็นห่วงแม่เห็นเราให้ ไม่เผื่อแผ่ สายเลือดของแม่อีพวง มาเล่นให้ใครดูเนี่ย คิดแต่นะ ผมเองมีชื่อว่าไอเวียง เป็นสายเลือดแท้ๆของแม่อีพวงเลยในหมู่บ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดในเนี่ยต่างรู้จักผมดีมีน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าไอ้ไลไอ้ไลเนี่ยมันเป็นลูกติดแม่เขาเก็บมาเลี้ยงฮะ แต่ว่าแม่อีพวงเนี่ยนะสายเลือดแท้ๆเนี่ยไอ้เวียงเป็นลูกแท้ๆแม่กลับไม่รักเออกลับไปรักไอ้ไลเนี่ยคนแถวบ้านร้านตลาดแถวนี้เขานินทากันว่าแม่อีพวงเนี่ยจะเก็บไอ้ไลที่นอกตอนแก่ เดี๋ยววันนี้นะได้ข่าวได้ยินมาว่าไอ้ไลเนี่ยมันจะไปเที่ยวเมืองหลวงจะไปเที่ยวอยุธยาว่าเขามีการแข่งเรือกันเดี๋ยววันนี้นะจะไปขอเงินแม่อีพวงและไปเที่ยวที่อยุธยาเดี๋ยวถ้าแม่อีพวงนะไม่ยอมให้เวียงไปแล้วแล้วก็แม่อีพวงมึงกับกูเห็นดีกัน ตั้ง